ก็อดอุซปเด็กหนุ่มขี้กลัวแถมยังขี้โม้อีกต่างหาก สู่ตำแหน่งพลซุ่มยิงของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง และเป็นชายผู้ที่มีฮาคิสังเกตระดับสูง อุซปเนี่ยเกิดและโตที่หมู่บ้านไซลับ มีแม่ที่ชื่อบันกิและมีพ่อชื่อยาซบที่เป็นถึงสมาชิกกลุ่มโจรสลัดผมแดง เอาเรื่องไหมล่ะ อุซปนั้นเนี่ยได้เป็นเพื่อนสนิทของคายะ คอยเล่าเรื่องตลกให้ฟังตลอดเวลา จนทำให้คายะเนี่ยไม่เหงาแล้วก็มีเพื่อนเล่นตลอด ต่อมาเนี่ยได้มีกลุ่มโจรสลัดแมวดำมาบุกที่หมู่บ้านไซลับ จึงทำให้อุซปและกลุ่มหมวกฟางเนี่ยได้ร่วมมือกันสู้เพื่อต่อกรกับกลุ่มโจรสลัดแมวดำ หลังจากที่อุซปและกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางได้จัดการกลุ่มโจรสลัดแมวดำเป็นที่เรียบร้อย อุซปเนี่ยก็ได้ถูกลูฟี่ขอให้เข้ามาเป็นลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง แม้ว่าปกติอุซปเนี่ยจะเป็นคนขี้ขลาด แต่อุซปก็ยังมีความฝันที่จะเป็นนักรบผู้กล้าแห่งท้องทะเลที่เหมือนกับพ่อของเขา และอุซปก็ได้ร่วมออกเดินทางกับลูฟี่ และได้เป็นสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง และทางคายะเนี่ยก็ได้ให้เรือเพื่อที่จะให้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยได้ออกทะเล ซึ่งนั่นก็คือ Going Merry นั่นเอง ปัจจุบันเนี่ยอุซปถือว่าเป็นพลซุ่มยิงที่แข็งแกร่งกันเลยทีเดียว และยังมีค่าหัวสูงถึง 500 ล้านเบลี แถมยังมีฮาคิสังเกตระดับสูงอีกด้วย ระดับก็อดอุซปซะอย่างตัวตึงของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ธรรมดาซะที่ไหนแล้ว